ผมถ้าถ้าถ้าเรื่องของคุณแม่ของของ ไบร์ทนะครับอ่าผมผมขออนุญาตอยากให้อยากให้ฟังจาก ไบร์ทเอง
อืม
นะครับอ่าถ้าสะดวกเย็นนี้เรียนเชิญไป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 ที่ที่วัดนะครับเดี๋ยวผมอยากให้
อืม
ไบร์ทเป็นคนเป็นคนเล่าเองดีกว่าอยากให้แบบครับผม
อย่าง ค่ะอย่างในมุมของพี่โตเองอะค่ะคุณแม่เขาก็มีการฝากพี่โตมาตลอด
ครับ อ๋อ
เออ
อ่าครอบครัวเราทั้งสองรู้จักกันอยู่แล้วครับสนิทกันอยู่แล้ว
อืม
คุณพ่อคุณแม่ของผมสนิทกับไบรท์พ่อคุณแม่ของไบรท์ก็สนิทกับผมฉะนั้นเนี่ยอ่ามันเป็นการสูญเสียของทั้งสองครอบครัวครับ
อืม
แล้วอ่าผมอยากให้ผมอยากให้ฟังความรู้สึกแล้วก็ฟังเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจากจากไบรท์เป็นคนแรกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไบรท์สนิทกับคุณแม่มากครับผม
อืม อืม
ผมก็อ่าอย่างที่บอกว่าเย็นนี้ถ้าว่างเรียนเชิญไปที่ไปที่วัดนะครับอยากเพราะว่าไบรท์คงมีอะไรอยากจะบอกทุกๆคนครับผมถ้าให้ผมพูดตอนนี้ผมก็อาจจะบอกว่าผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณขอบคุณแฟนข่าวแฟนเพลงทุกคนเลยนะครับที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้เราอย่างล้นหลามเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆหลายเดือนนะครับมันเป็นมันเป็นหลายๆเดือนที่หนักสำหรับสำหรับเราทั้งคู่สำหรับไบรท์เองด้วยโดยเฉพาะนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันนี้เป็นเป็นวันพอเหตุการณ์เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อวานเนี่ยวันนี้ ไบรท์ก็ต้องต้องใช้เวลาครับผมมันก็เป็นช่วงเวลาที่หนักแต่
อืม
ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งมาครับผมว่าเขาเขาไบรท์เขาเองเขารู้เขารู้สึกได้ครับผมแล้วก็เราทั้งสองครอบครัวเลยขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับมันมันได้กำลังใจอยากจากทุกคนมาเนี่ยมันทำให้มีแรงที่จะ
อืม
เดินต่อไปครับ
อืม
พี่โตค่ะวันนี้พี่โตคะมีคำสอนของคุณแม่ที่แบบจำได้ขึ้นใจเลย
คุณแม่คุณแม่ของไบรท์
ค่ะ
เป็นคุณครูครับ
อืม
คุณแม่ของไบรท์เป็นคุณครูมาหลายปีมายาวนานมากฉะนั้นเนี่ยวิธีของพูดของคุณแม่ก็จะเป็นคุณครูมาก
ค่ะ
ทุกครั้งที่เจอคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะพูดเป็นครูแม่จะสอนอยู่เสมอสอนหลายๆเรื่อง
ค่ะ
อย่างที่ผมจำได้ก็คือสิ่งที่ผมจำได้ตลอดก็คือคุณแม่อย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อวาน
ค่ะ
คุณแม่จะบอกว่าแบบเป็นคนดีนะแล้วความดีมันจะคุ้มครองเราคุณแม่จะพูดอย่างนี้ตลอดครับผม
อืม
ทุกครั้งที่เจอจะเต็มไปด้วยคำคำสอนผมว่าวันนี้ในในวันนี้เนี่ยคำสอนคุณแม่ก็จะอยู่ในใจของเราแล้วผมคิดว่าคำสอนคุณแม่ก็จะอยู่ในในตัวของพวกเราที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปเราจะไปสอนลูกๆหลานๆเราต่อไปครับผม
จริงๆประโยคนั้นมันช่วยเกลาใจเราเรายังไงบ้างอะพี่โตคะ
โอ้คือผมผมว่าทุกๆคำอวยพรทุกๆคำคำสอนของของคุณแม่นะครับของผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผมว่า คำสอนเหล่านั้นเนี่ยมันจะ มันจะอยู่ในใจเราตลอดนะครับแล้วผมคิดว่าบางทีการที่เราคิดถึงใครสักคนบางทีการที่ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราแล้วเนี่ยคำสอน ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ ที่อยู่ในใจเราเวลาเราจะทำอะไรเวลาเราเกิดอะไรในชีวิต การที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเรานึกขึ้นมาถามว่าเออถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณแม่อยู่คุณแม่จะพูดกับเราว่าไง
อืม ค่ะ
ผมว่าเนี่ยคือคุณแม่อยู่กับเรานะครับ
อืม
ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็นั่นคือสิ่งที่คุณแม่เขาฝากไว้ให้
อืม
หลายคนชม
อืม
ครับ
ไบร์ทค่ะว่าดูแลคุณแม่จนจนวินาทีสุดท้าย
โอ้
อืมเข้มแข็งมาก
ถ้าเรื่องดูแลคุณแม่เนี่ยครับผมในฐานะคนที่อยู่ข้างไบร์ทตลอดที่เห็นไบร์ทอยู่ตลอดเนี่ยผมจะบอกว่า ผมภูมิใจในตัวไบร์ทมาก
อืม
มากๆผมพูดกับเขาเสมอว่าผมภูมิใจในตัวเขาเพราะว่าเขาดูแลคุณแม่ได้อย่างเต็มที่เขาเขาไปสุด
อืม อืม
แล้วไม่เสียงานเขาทำงานตลอด
อืม
สังเกตว่าไบร์ทเพิ่งจะมาหยุดงานพักหลังๆนี่เอง ครับผมก่อนหน้านี้เขาไป โรงพยาบาลทุกวัน ไปตั้งแต่เช้า หลังเลิกคือนอนทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมตื่นตีสองไปทำงาน
อืม
ไปทำงานอ่านข่าวปุ๊บ เลิกงาน แปดโมงเก้าโมงรีบไปที่โรงพยาบาลยังข้าวก็ไม่กินไปโรงพยาบาลอยู่กับแม่ตลอดเวลา
อืม
อยู่กับแม่ถึงสามโมงสี่โมงห้าโมงกลับบ้านรถติดกว่าจะกลับบ้านล้างหน้ารีบนอนละทุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
ผมถามเขาตลอดว่าแบบไบรท์ไบรท์ต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่าไบรท์ไบรท์จะร่างกายจะไม่ไหวเอา
อืม
แต่ไบรท์บอกว่าเขายินดีทำไปสุดเพราะเขา
อืม
รักมากฉะนั้นเนี่ยคนที่รักมากคนที่ผูกพันมาก พอมันต้องจากลากันมันก็จะ ก็จะเจ็บปวดมาก
อืม
ก็ต้องใช้เวลา มากครับผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับผมขอ ขอพูดเหมือนเดิมว่าขอบคุณ
อืม
ทุกคนเลยแฟนข่าวทุกคนมันกำลังใจล้นหลามมากที่ส่งเข้ามาให้กับไบรท์และครอบครัวของเรานะครับขอบคุณขอบคุณแทนนะครับ
พี่โตได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่คุณแม่จากไปไหม
อยู่ครับ
อืม
ก็
เคียงข้างตลอด
ครับผมอยู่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 เคียงข้าง
อืม
ตลอดครับก็ก็ เรื่องนี้รอให้ไบร์ทเป็นคนพูดดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าเย็นนี้สะดวกก็
อืม
ฟังให้ให้อยากอยากให้อยากให้อยากให้ไบร์ทเป็นคนเล่าเองนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับผม
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตนิดพี่โต
ขอบคุณ